ยามน้ำช่วยมาพัดกระปวกแกว่ง ลมแรงแรงพัดจนไม้กระจุยกระจาย อก อกก็ไม่มีนมมาอยู่กับผมเอ๊ะนมใหญ่จัง
ผู้ใด
มันบ่เผ็ดดอก
เออ
เพราะมันหน่วยสุก
พริกหวาน
เออ
อ่า
คันหน่วยดิบมันเผ็ด
เออ
เออ
นี่มันหน่วยสุก
เอากิน กินเบิ้งกินเบิ้ง
กินเบิ่ง
กินเบิ้ง
กินด้วย
<laughs> เจ้าก็ว่ามันบ่เผ็ดล่ะ สวัสดีคร
ครั
บั
บสวัสดีครับ
มื้อนี้พวกเฮาไทอีสานอินดี้ก็มาเจอเจอกับทุกคนคือเก่านะครับมื้อนี้พวกเฮาเกิดพามาแดกคือเก่า
แดกยังแดกยังมื้อนี้
มื้อนี้เมนูอาหารเมนูอีสานทั้งนั้นพี่น้อง
นี่ เมนูจาน
กับข้าวหลายจังหน่อยเด้อมื้อนี้กับข้าวหลายจังหน่อย
เฮาเฮาเฮาถาเฮาถาเฮาถาจนเมื่อยเนาะ
หลากหลายครับผม
อันนี้อีหยังนี่อันนี้อีหยังนี่
เย็น ต้มไข่
ต้มอืมบ่มันต้มไข่โอ้ย
อันนี้ต้มแซ่บนะครับต้มแซ่บหมูพี่น้องต้มแซ่บหมู
เย็นเบิดแล้ว
เออ
มาท่านนี่เย็นตอนนี้มันยังเศร้าอยู่
อันนี้อันนี้
ประมาณหาโมงหาโมงหกโมงมันจะเย็น
ถ้า
อันอันนี้ก็ก้อย
อันนี้ก็
ถ้าจนมันเป็นไข่แล้วนี่ครับผมบ่ทัน
ก้อยเนื้อ
อันนั้นก็ลาบ
ได้กินอยู่
อันนี้ก็ก้อยเนื้อมีน้ำตกลาบหมูบ้านโตไปเป็นท่าน
หมู น้ำตก เออ
น้ำตกอุ้ย
น้ำ น้ำตกกับลาบก็อันเดียวกัน
เจ้า เจ้าเตรียมมันเจ้าเตรียมชุดไปเรียนน้ำน้ำบ่
ไปเล่นน้ำตกนะ
เออไปเรียนน้ำตก
บ่มื้อนี้มื้อนี้เดี๋ยวเจ้าสิได้ตกน้ำมื้อนี้เด้อมื้อนี้
แล้วก็อันนี้ลาบหมูนะครับผมพี่น้อง
อืม
แล้วก็กับแก้มด้วยผักอือผักโอ้
เฮาถ่ากินจนไวเนาะ
เขินบ่เจ้าเขินบ่ เขินบ่
เหม็นแล้วเหม็นแล้ว
มันหึ่นแล้ว
ต้นหอมไหมต้นหอม
ต้นหอมตรงไหนมันหึ่นแล้วตัน
เอาโอเคพี่น้องมาลุยกันเลยนะครับ
ตอนนี้มันหื่นเลย
มันถ้าโดนเนี้ย
บ่เว้าหลายยายห่าง
สะอึกเลยตีเจ้า
บ่เว้าหลายยายห่าง ฮะ
งัด
เอามา
มางัดพี่น้องมา
กล้องเขาน้อยขาแม่ได้พี่น้องไง
โอ้ยใครสิไปขาขาได้จังไดนี่
มิแต่กองเขาเนี่ยขาลูกละ
เออ
เอามาแบบนี้นี่
เอากินกินกินเอาโอ้
โอ้ยโอ้
ยัดแบบนี้เอา
เอา ข่อยสั่งเนื้อหมูข่อยก็ได้เนื้อสร้างมากิน
อืม
อืม
กินก่อนบ่รู้ว่าตอนนี้กินก่อนหิวแล้ว
ดีเลยจะบ่ได้ไดโนเสาร์มา
อืม
นี่แนวมัก
ว่าดีกินเย็นๆฮ้อนเหมือน
โอ้
นี่
ฮ้อนหมดแล้วมันเหลือแต่เย็นๆ
เอาแม่โอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง ครับเอาแม่ กินน้ำมูแล้วเป็นยังเนาะ
กินได้ปะ
บ่กล้ากิน
อืมได้นี่
อืม
เดี๋ยวยังป้อนถลาขอร้องเถอะ
ยำป้อนมาอ่ะ
บ่ต้องยำป้อนดอกเกรงใจ
เอาสดสดนี่แซ่บแซ่บดี แซ่บดี
ก้อยก้อย
สด
ก้อยเฮา
เอากินนะเป็นยังล่ะ
กินจะได้ซื้อกันเหรอ ซื้อกับที่กินลง
ถูกต้อง
ขาขาจนเมื่อยเนาะ นะ
ถ้ากินจนหลายพอคั่วก็
ลุงชัย ลุงชัย
ครับ
ระวังนะครับ ระวังนี่นี่
หนึ่ง
ผักชีใบเลื่อย
อ่
โอ้
มันจะบาด
า
มันบาด
มือ
บาท กินกินกินแบบอีสานบ้านเฮาบ่ต้องใส่ซ้อนใส่
อืมนั่นละ
หมองมันแซ่บอืม
คุยอย่างเดียวครับ คุยอย่างเดียวคำยังไง
ถูกต้องแล้วโป้แนบดังเดียว
กินอย่างเดียว อืม นี่นะโปเนี่ยมันมาแถมก้อยพร้อม
หน่อยนะที่จะเห็นลุงชาติเรากินเขา
โป้แนบเลยเฮา
กิน กินเขาไปหลายๆเดี๋ยวเขาจะไปตกปลาต่อ เฮ้ย
มันมีอีกดิ
เดี๋ยวมีคลิปตกปลาให้เบิ่งอีกเด้อ
มีมีมี
มื้อนี้พวกเขามาหลายคนจังหน่อยพี่น้อง
มีสาวๆบ่
กับกระป้อมหาไปเรียนทางไหนมื้อนี้กระป้อมหาไปทางไหนมื้อนี้
อืม
ฮะ
กระป้อมหาไปเรียนทางไหนคือบ่เขาคลิป
เออ
กับป้อมหาวเฝ้านั่งนั่นเด้
ทางไหนต่อทางไหน
นั่งนั่นเด้
เหรอ
อืม
ได้ยินเสียงใครก่อนฮะ
เป็นทรงผมมาแทน
เสียงผู้ใดก่อน
กับป้อมหาว
เด็กรอดออกมาเมื่อกี้นี่โอ้ย
กระป้อมหามื้อนี้เป็นเด็กดี
อืม
ไปกับเขากับน้ำ
อืม อยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
นะ
อืม
กรอบที่แตกแล้วบ่ <laughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์บอกให้น้ำเด้อพี่น้อง มื้อนี้ลมแห้งอาจจะได้ยินเสียงลมจังหน่อยนะครับ
เอาลองล้ม
โอ้ <laughs> หน้าเมีย
ลองล้มช่วยแม่มากันน่ะ
ลมโชยมาพักกระปูกแกว่ง
อืม
เอาล่างกันดู
เอาเอาเอาอยู่ในกล้องอยู่ที่นี่
แมนแมน
เออเอาล้มช่วยแม่เอา
ลมโชยมากันดู
ยามน้ำช่วยมาพักกระปวกแกว่ง ลมแรงแรงพัดจนไม้กระจุยกระจาย อก อกก็ไม่มีนมมาอยู่กับผมเอ๊ะนมใหญ่จัง
เออ
โอ้ย เชื่อว่าประเทศดีแต่เด็ก
ลองเพลงนำไล่กันไงเว้อ คนเอียงมาเป็นแนวนั้น มาเกี่ยวกันเรื่อง
ก็เฮ็ด
อืม
ก็เฮ็ดเอาเอง
มา
ก้อย
จ้ะ
พี่น้อง
เนื้อ
กินข้าวร่วมกันครับ
ก้อยเนื้อสดๆก้อยเนื้อ
ก้อยเนี่ย
ก็เฮ็ดเอาเองจะนอบแล้วไม่ต้องใช้และกระป๋อมแต่
เอากินกินกิน น้องทายคลิปกิน
กินกินห่อเลยกินต่อไป
กินอะไร เดี๋ยวไปตกปลาบ่มีแห้งตก
นี่
มีแห้งซีดเบ็ดบ่ล่ะ
วันนี้ให้เจ้าลงไปงุ้มเอาในน้ำเนี่ย
อืมมื้อนี้จังไดก็ เอาลงน้ำนั่นเด้อมื้อนี้เนี่ย ได้ปลาก็ทำทาติดต่อลงไปมุด ปด เอา
มันของครับดิ
อืมของบ่ของก็แกล้งให้ของอ่ะ
ปวดโพ่บักโม่บักเสียอี
อันผักเขาก็กินกินอยู่แต่ฟังนั่นผักอะ เนาะซุมเฮาคือ
อ๋อนี่เขาเบิ่นผักบ่
ซุมเฮาก็มีแต่ผักอันเดียวนี่ไหม เนาะ
กินไปเบิดไปหยัง
เสียเปรียบอ่ะ
ผักยังสี่บ่ผักยังนี่บ่ ผักนั่นนี่บ่
ผักหามันหยังเอ้ย
เขาเอิ้นทุก
เอา อย่างกล้อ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 ง
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง อืมกินเขาหิวเขาคักๆขากินจนเมื่อยนึกกินได้คำสองคำก็แล้วเนาะ
โอ้ คนกินก็ท้อคนรอก็อยาก
อืม คนช้าก็ช้าเนาะ
อืมคนช้าก็ช้าช้าอีนี่
ช้าจนเหนื่อย
เอาต้องมีทำมีที่ไหวสีสู้ขวัญก่อน
อืม
เอาคำตาเลือกให้เพิ่นเบิ่งแหน่ลุงชัย
อย่าง
คำตาเลือกอ่ะ
ทาทาตัดริบบินแล้วทาแล้วทาอีกนะ ทาจนลอยหั่นโอ้ย
อืมครับพี่น้อง
นี่พี่น้อง ของแท้เด้นี่ของแท้ลุงไส้สิกินนี่เบิ่ง
อืม
ครับ
บักพริกบักพริกบ่เผ็ดไม่ใช่บักพริกหวาน
บ่เผ็ดเด้นี่ลุงไส้สิกินนี่เบิ่งนี่ ผู้ใด
มันบ่เผ็ดดอก
เออ
บักพริกหวาน
เพราะมันหน่วยสุก
เออ
อ่า
คันหน่วยดิบมันเผ็ด
อ่า
เออ
นี่มันหน่วยสุก
เอากิน กินเบิ้งกินเบิ้ง
กินเบิ่ง
กินเบิ้ง
กินด้วย
<laughs> เจ้าก็ว่ามันบ่เผ็ดล่ะ บ่ใจอีหลีเจ้านี่ปานนั้นว่าบ่เผ็ด บ่เผ็ดมันกินเบิ้งกินสด
หน่วยสุกไงอีหยังมันสุกมันหวานหมดเลย
อืม
แต่มากพริกนี่มัน
นี่อันเดียวเดียวแกงซุปแกงแต่เผ็ดนี่
เออ เงืดไหล บักเมืองสุกมันยังว่าหวาน
บักม่วงสุกนี่กินวันจันทร์บ่ได้เด้ กินวันอังคารก็บ่ได้พฤหัสก็บ่ได้วันเสาร์ก็บ่ได้วันอาทิตย์ก็บ่ได้ต้องกินวันศุกร์บ่จันทร์มันสิบ่สุก
อ๋อ อืมมีเหตุผลอันนี้มีเหตุผล
มันมันไม่มีทางไปแล้ว
ศุกร์ ศุกร์
อ่า
เสาร์ อาทิตย์
อืม
จันทร์ อืม
อังคารก็นอนเนาะ
อืม
เมาเนาะ
ศุกร์เมาเสาร์นอนอาทิตย์ถอน
อืม
จันทร์ลา
อังคารเนี่ย
หืม
อังคาร
อังคารกับพักผ่อนกัน
เจ้าจะไปสระผมน่ะเจ้าจะไปสระมือ วันพฤหัสเด้อเขาไม่สระเด้อ
อืมแม่น
อืม
พฤหัสบดี
วันอังคารเนี่ยสาวอะไร
บ่แหละ
อืมอังคารสาวอะไร
วันพุธก็สระบ่ได้พฤหัสก็สระบ่ได้ศุกร์ก็สระบ่ได้
อืม อืม
เสาร์ก็สระบ่ได้
สรุปสรุปแล้วเจ้าก็บ่
กะ
อาทิตย์จันทร์
ต้องสระ
กะ
อืม
เบิ่งจาหอมน่ะ ให้เป็นสังกะตังเลย
บ่สระก็คุยหึ่นๆอยู่ว่าซั่น
กะ พฤหัสบดีเนาะ
อ่า
เขาวางฉันเดี๋ยวให้เตะ
อันเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาหน้าตาเจ้าก็คือชูชกอยู่เดะเนาะ
จกบักอันที่มัน หอบเด็กหน่อยเนี่ยไอ้
อืมอันกิน
ชาลีน่ะ
อืมกินหลายๆอ่ะ
กันหาชาลีน่ะ
อืม
กังหาชาลีบ่แม่นสาลี่
เออเจ้า เจ้ายังจำได้อยู่ดิตัวนี้
อืม
คือว่าเจ้าคือว่าเจ้าบ่เคยเบิ่งเจ้าคือว่าจำได้
โอ้ยกันหาชาลี
กินเปรี้ยว
อีเจ้คอย
กินเปรี้ยวๆหึ่นๆ
อันใด
อีเจ้คอย
นี่ดิ
กินหมดต้นเลยมึง
ชื่อกันหา
หึ่น
ดังอยู่ดัง มันก่อยขายดี
อืมอืมอืม กินน้ำเมยเนาะ
อืมอืมอืม
อันมันนี่ ลุงชายเลี้ยงเขาแล้วพี่น้อง อันนี้อภินันทนาการจากลุงชาย
โอ้ยลุงชายเราได้โบนัสจากพวกผมไปปีนี้
อืม
เราได้โบนัสห้าบาทเราได้
ครับผม
นี่
โบนัสห้าบาทตลอดปีอ่ะเราก็เลยเอามาเลี้ยงอันนี้
แม่
แล้วได้เก็บเงินจากหาบาทหยอดกระปุกมามื้อนี้ว่าถ่ายคลิปกินเขามาเดี๋ยวลุงชายเลี้ยงเองนะ
อีแม่ มื้อนี้อีแม่ทั้งหมดนี่จดไว้
แล้วใครจ่ายจดไว้ใครจ่าย จดไว้ใครจ่าย ฮะ ใครเป็นคนจ่าย
ทั้งหมดนี้จดไว้อืม
จดไว้ใครเป็นคนจ่าย
ใครเลี้ยงบ่อันเดี๋ยวแล้ว กินลงไป อยากกินนี่หังนะ
แต่จดไว้จดไว้เราสู้กับไปจ่ายบ่
บ่เป็นหยังเฮากินให้บักตำมันเป็นคนจ่าย นะโอเควะ
อยู่แล้ว
เมื่อคือตั้มวะเราคือต้อมเนี่ยเราไปคือตั้มเนี่ย
เออ มัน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 เป็นเส้นนี้อยู่แล้วเออเขาก็สั่งสั่งสั่งปึ๊บ
แต่แต่แต่แล้ว
บอก เออบอกแม่ว่า
โอ้ยอย่าให้มันได้ยินนะมันตีแถวดิ อย่าให้มันได้ยินนะมันตีแถวดิ เดี๋ยวแถวจะบ่เหลือกูลุงได้ดิอย่าให้มันได้ยินนะ
หรือแห่บักนั้น
เขาเขาเขาบอกค่อยๆเขาจะบอกดัง
หรือจะให้บักนั้น
เออเอาเอาให้กับปอมหาวเป็นคนใจ
อิหยัง
หรือจะให้บักนั้น
เดี๋ยวนี้ท่ายังไง
เขาสั่งมาเลยจะสี่สิบห้าสิบอย่างเลย สั่งเลยแล้วกับป้อมหาวใจ
อย่าให้พี่โลดเด้อ
แน่ เป็นหังมึงจะขาบ่
สง
เมื่อไหร่บ่
สงสัยผมหิวข้าวไหมเบิดก่อนหมูเลยไหม
เอา
โอ้ย ยึดกินมือไว้เถอะ
กองกันมึงได้หรอวะ
เพราะพี่ตั้มโทรไปไอ้ตั้มเรียกไปว่าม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 ากินเขาด้วยทายคลิปกินเขาเปล่ามาเลยฝ่าอาบน้ำมาเลย
เอาอีกบ้าล่ะ
พอแล้วครับพอแล้ว
นี่เอาแล้วมึงท่าเนี่ย
เอาเอาอยู่ปะ
นี่
แล้วกินเมื่อไหร่พ่อสามคำหรอ
เอาอยู่ปะ
ป้อนแล้วเนี่ยน่ะป้อนคำยัง
พอแล้วครับอ่ะ
เอา
ไงอ่ะ
บ่ต้อง
แล้วเอาแล้ว
คำตาเรียกอ่ะ
เอา
ว่าแต่นี่ก็เลือกตาแล้ว
เอา
เดี๋ยวบอกว่าคำตะกร้าเถอะเว้ย
เอาพี่น้องนี่คำนี่เจ็ดสดให้ลุงชายกิน
มันบ่มีหรอกคำตาเหลียกมีแต่คำตะกร้าแหละ
ลาบหมู
แม่นบ่
เอา อ้าปาก กว้าง
โอ้คำนี้เกิน
เว้ยลาบหมูเจ้ายำได้อยู่
อืม
แซ่บบ่
อืมนี่มัน
กูดกูด กูดบ่
เวิร์กมาแห้ง
เบิกหม้อเฮ้ยเบิกหม้อเบิกหม้อคือหยังตั้งแต่ว่าหยัง
บ่ฮู้เขาใช้กัน
เอา หม้อหมายถึงอะไรมันเป็นเนิ่นนะบ่นี่เป็นเนิ่นบ่หม้อ
ขึ้นหม้อขึ้นปู้
มันหม้อแน่ไหนบ่ฮู้คือกันเขาใช้กัน
หรือหรือหรือว่าหม้อขาสั่น
เบิกหม้อบุ้ยใส่ซับสูงอีก
หืม
ย่า
หืมหม้อหม้อขาสั่นนี่ครับ
ใส่ซับฝรั่งฮะนะ
คันคันหม้อหม้อขาสั่นนะขาขาวครับ
พวกเงินกาม
เออ อีหลี
เงินกามไม่ดี
อีหลี
เนื้อ
เขาบ่ได้เป็นเกย์คือเจ้านะ
เอา แต่ก็มาว่าเป็นตาหน้าแถวนี้เนี่ย เขาไม่ได้เป็นเกย์ที่เจ้าเนาะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าเจ้าคือลูก
เดี๋ยวเราถอนเขาบอกเดี๋ยวนี้
อืม
เราถอนเขาบอกเดี๋ยวนี้
บ่ฮู้จังเลย แค่ไปเห็นแล้วเอาผู้สาวมาควงโชว์จังเสีย
เอาเอามากกว่าก็จะเห็นเจ้าเบิ้งบ่เนาะ เอามากกว่าก็บ่ให้เจ้าเบิ้งเนี่ย
เจ้าเว้าแหละความจริงบ่ความจริงแล้วบ่เว้าเหรียญเจ้าเว้าเจ้าบอกพี่น้องดู
เอา มันอยู่ในกล่องอยู่บ่
เจ้าจะบอกมั่ว
โอ้ ยตายแล้ว
เขาเจ้าที่เข้าใจข่อยผิดเนี่ย
ไอ้ตั้งไอ้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลย
เขาจะเข้าใจข่อยผิดเนี่ยข่อยเสียหายเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ห้าแล้วบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข่อยเสียหายเนี่ยเขาจะเข้าใจข่อยผิดเนี่ย
เก๋ก็เจอน้องกันแม่
เอ๊ะบ่ฮู้อยู่ในกล่องนี่
สาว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 ข่อยอยู่นี่บักหลายเลยเนี่ย
โอ้มีผู้สาวอำน่ะ
เดี๋ยวอัน ไม่ใช่ อันอัน
งานเขา
ผู้สาวจะเข้าใจผิด
อันเฮากินเขาเนี่ยเฮาเฮากินเขาเผาบักกันนี่ติ ฮะ
อือ
เฮาเฮาเผาบักกันนี่ติ
เอาไหมเขาเลย
ฮะ เห็นบ่
หาบ่ไปทั่วไปทีบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนมันเรื่องเรื่องจริงบ่นี่ฮะ
ใกล้เคียงวะ
ฮะไม่คือข่อยนอนกับมันน่ะข่อยก็สิเสียวๆเด้ซั่นน่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
จะบอกดีๆนะ
โอ้ยเจ้า
อีหลีบ่
เออ ข่อยก็ว่าอยู่นอนยามคืนอีหยังอีหยังวะเดี๋ยวโอ้ยเจ้า
เดี๋ยว
จะเว้าจังซี่
อย่าเลยเถอะอย่าเลยเถอะ อัดคลิปอยู่อย่าเลยเถอะ
โอ้ย
เอาแล้ว
อย่า
บ่ฮู้เลยว่าเอาเข้ากล้องอยู่นี่
อย่าเลยเถอะ
ตายอ่ะ
ส่งไปหาหมอแล้วบ่ฟังเราคิดอีหลีเนี่ย
อืม
บ่แล้วเว้าเมื่อกี้แหม
ตันบอกตอนไหนเรากินอีหลีนะอีหลี เราเป็นคนอย่างสั้น
เอาอีหลีติ
เอ้
ฮะ
ตันบอกไหนเรากินอีหลีนะ
เจ้าคิดอีหลีติ
เราเสือตำหมุนเนี่ยน่ะ
ฮะ
อย่าไปหาบอก
โอ้ข่อยบอกจังซี่เจ้าก็ไปเป็นตูเป็นตาอีหลีเนาะเจ้าเนาะ
แนวคนบ่ให้เกลือน่ะ
บ่
แนวคนบ่ให้เกลือเราเกลือแต่แนวคนให้เกลือแล้วบ่เกลือ
มันมัน มัน
ฮะ
มันมันเป็นอย่างองค์ประกอบที่มัน balance กันแห้งนะมันบ่ให้รักก็บ่ได้
เช่นจังไหนบ่ล้านกันจังไหนเอา
เอาเอาเอาบอก
เอาผู้สาวมาโชว์แต่มือดูขันว่ามีเลีย
เป็นหยังข่อยต้องเอามาให้เจ้าเบิ่ง เจ้าที่แต่งงานให้ข่อยบ่
เอาก็มาโชว์จะได้รู้
เจ้าที่แต่งงานให้ข่อยบ่
เอามาโชว์พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจมันงั้น
ใช่ แล้วก็ปอมมันเอามาสองสามตัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมียเขาอยู่หันเมียเขาอยู่หัน
ฮะ
โยดัง
เหรอ
เมียเขาอยู่หัน
โย
โอ้ว่าผิดเออ
เออ
เมียเขาอยู่หันเนี่ยนะ
บังเอิญ บังเอิญเธอเดินสวนมาพอดีว่ะ
เจ้า เจ้าที่ให้บ่เห็น
เอ๊ะ
ครอบครัวเขาแตกหักได้เดาน่ะ
ไปเอาไปเอามาล่ามไปทั้งหมดเลยเลย
อืม ปอมมึง
เดี๋ยวจะว่าให้เขาแตกหักเนี่ยครอบครัวเขาน่ะ
ไม่ได้แตกหักดอก
อันนี้ผู้ที่เท่าไรแล้ว
อันคนนี่ ปัดถิ่มก็ได้มันเอาผู้ใหม่มาอีก
อันนี้คนที่เท่าไร
คนมันหล่อนี่มันเลือกได้หรือเปล่า
เอาอันนี้คนที่เท่าไรไหม
เดี๋ยวนับกัน หนึ่ง
โอ้ต้องนับดูดิ
สอง
ฮะ
อืม
อืมบ่หูวะ
เจ้าว่าดีๆแล้วเขาบ่ซื้อเหล้าให้เจ้ากินเนี่ย
ก็นี่แหละเหตุผล
แม่นบอกว่าเขาไปฮอด
เจ้าพลาดแล้ว
ตอนแรกอ่ะเขาขากันเนี่ย
เจ้าพลาดแล้วเจ้าบอกเมื่อกี้เมียเขายางมากพอดี
อืม
เจ้าพลาดแล้ว
เธอไม่ได้ยินหรอกเธอหูหนวก
โอ้ยอิ่มเลยไปสิแหนมท้อง
โอ้แต่
เห็นบ่
เขากับข้าจะเล่นเนาะ
ย่ำย่ำเขาอิ่ม ลุงชายเป็นกินได้ปะนี่แล้วมากินเอียงที่แบบ เหลือๆเขาไหม
ยอ
ย่ำหลายๆนะเราจะบ่ค่อยกิน
คันมีหลายเขากินบ่ลงเนาะคันเหลือหน่อยมันกินแซ่บมันบ่ล่ะอืม นะ
เขาว่า
พี่อาร์ต
อืม
ปากเอาน้ำไหม เอาน้ำเอาน้ำกาแฟหน่อยเห็นไหม
อันนี้ก็จังแม่นเนาะ เผาเขาอยู่เมื่อกี้นี่ใส่เขาแล้วฮะ
อุ้ย เฮ้ยมันมันเตรียมตัวบินแล้วนี่
นั่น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 
อืม
กาแฟ
นั่นนั่นนั่นอีกแล้วอีกแล้ว
กานั่นกาที่ดำยังบินได้กานี่ก็บินได้คือกันนี่นี่นี่ปีกมันเห็นมันนี่มันพร้อมที่กลางแล้วนี่
เออ
บินแล้วนี่
ได้บอกบอกมันไปเรียนกับบักแดง
หมกหมกมาห้าแล้ว
บอกมันไปเรียนกับบักแดง
เอามีน้องบอกเขาอิ่มเลยได้ปะที่เนี่ย อิ่มแล้วก็ได้หนีได้ปะเนี่ย
เขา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 ก็คาดแต่เผาคนนั้นเผาคนนี้เขาก็ไม่ได้กินของเขานะ
เดี๋ยว ไม่ได้เผาเลย
เอออย่าพาเราเลยเถอะ
แต่อยู่ตาหนามันก็ทำตัวดีดีน่ารักดีบัดอยู่รับหลังซุกซ่อนยังไว้แนวประจาน
เผาเขาเขาไป
บ่ได้ว่าเธอ
เผาเขาเขาบ่ซื้อให้กินดิ
บ่ได้ว่าเธออ่ะ
เขาตัดออกจากกล่องมรดกดิ
แล้วเขาก็บอกเรียนซื่อๆเขาบ่ได้ออกสื่อเลยเนาะ
บ่ได้ว่าผู้ใดบ่ได้
อืม
เอาพี่น้อง
พาดพิงไปพอ
เขาห่อนเสือไอ้หันนะ
อืม คนมันเดือดร้อนนะ
หรือว่ามีความผิด
อย่าพาเราเลยเธอ
ไม่ได้เธอเขาก็ว่ากันไปอย่างที่แหละแต่คนอื่นมันเดือดร้อน
บอกเล่นบอกว่า
เดี๋ยวเราเห็นมันมีดอยู่ในมือเขาน่ะ
เฮ้ยอันอันตรายอันตราย
มีดอยู่ในมือมันก็ไว้ถ้าหั่นหอมตัวมันจะมาหั่นหัวจังได
มันสิหั่นคอเจ้าคนแล้วน่ะ
ไปไปที่หั่นอยากเกี่ยวเลย
เออมีเหงือกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อ่า
อ่าโอเคอิ่มแล้วพี่น้อง
ไปเดี๋ยวต่อไปแล้ว
ก็จะขออำลานะครับเดี๋ยว
อันนี้ก็บอกเรียนเบ้าหัวกันนะครับคันบ่บอกกับบ่มวนนะครับบ่มีหัวนะครับ
อีกสักพักหนึ่งพวกเราจะ พากันไปตกปลาประมาณจักบ่ายโมงนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจักหน่อยนะครับพากันไปตกปลาต่อ
ตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้ว
ครับผม
นะครับ
นี่ก็กินกินข้าวห้องท้องกันนะครับเป็นไปอันจะม่วง
แต่ ทางทางนาฬิกาจะเที่ยงแต่ลุงชายเราเราไปเที่ยงนะครับเราเซ่
อ๋อ
เราเซ่แล้ว
เออหาโมงจะเครื่องแล้วนะครับหาโมงจะเครื่องแล้ว
อืม ยืนได้ครับแต่อาจจะยืนไหวบ่ไหวแค่นั้นนะ
อาจจะได้หาม
จะเป็นรอยกินที่ใส่โอเค
เดี๋ยวจะมารู้อ่ะ
สำหรับมื้อนี้ผมเฮาก็ขออำลาสำนีครับปิดคลิปสำนีอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเฮานำนะครับผม
เจะเดินตกน้ำแท้ ตกน้ำอาน้ำ
ครับผม
เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีคร
บายสวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อ
ครับ กดแชร์กดติดตามนั่นนะเด้อ
ไอ้ต้นหน่อยชาแนลน้ำเลยนะครับเด้อ